ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นสิบ ยังคงเดินหน้าตามหาคนมีฝันอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อที่จะได้เจอกับนักล่าฝันของซีซั่นแห่งทศวรรษนี้ และเป้าหมายในวันนี้คือ โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์โรงเรียนของศิลปินรุ่นพี่ที่ฝากผลงานในวงการบันเทิงมาแล้วมากมาย เต๋า เอ เอฟ แปด ในวันนี้เราได้เจอกับผู้สมัครที่พกเอาสไตล์และความสามารถที่แตกต่างกันมาร่วมออดิชั่นกับเราหลายคนเลยทีเดียว
รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
หา หาเธออยู่ไหนแงนมองดูท้องฟ้ากว้าง
สวัสดีครับอ่ะขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่วันนี้ฮะกับการประกวด เอ เอฟ สิบ นะครับผม
งานนี้เวทีนี้นะ คนที่สิบมันจะต้องเป็นของฉันจำเอาไว้ด้วย
และก็มีหลายคนที่มาพร้อมกับเสียงเพลงลูกทุ่งเพราะๆ อย่างเช่นนุก หนุ่มกาฬสินธุ์ที่อยากให้บทเพลงลูกทุ่งเป็นอมตะไม่มีวันตาย
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
ชื่อนายกฤษกรบุญมาครับ ชื่อเล่นนุกอายุ สิบแปด ปีครับ ไปประกวดตาม เทศกาลต่างๆ พวกงานลอยกระทง หรือว่างานประเพณีสงกรานต์ แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนผมก็เป็นนักร้องอยู่ที่วงดนตรีครับ ก็ไปแข่งขันในรายการลูกทุ่งเงินล้าน แล้วก็ รายการชิงช้าสวรรค์นะครับ
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง
ก็คาดหวังครับ ก็รอฟังเสียงเพลงขึ้นครับ เพลงลูกทุ่งนะครับ ก็เป็นมันกินใจสุดๆแล้วก็ให้คติ สอนใจในทุกๆเรื่องนะครับ
สวัสดีครับ ผมสิงห์ดนุพงษ์หลวงสกุลนีครับ
ครับก็สำหรับปีที่แล้วก็ได้เข้ารอบ เอ่อรอบเปียโนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผมภาคอีสาน
สิงห์ หนุ่มหน้ามนที่เคยพลาดหวังจากซีซั่นที่ เก้า วันนี้เขาพร้อมแล้วที่จะกลับมาแก้ตัวอีกครั้งในบ้านเกิดของตัวเอง
ขอบคุณน้ำตาที่ปลุกฉันให้เตรียมรับมือกับคืนวันที่ไม่มีเธอ
ปีที่แล้วก็คือคุณพ่อไม่ค่อยชอบในการ
แต่วันนี้ไปขอบคุณที่ทำให้ได้รู้
เดินสายประกวดร้องเพลงหรือว่าการร้องเพลงเท่าไหร่ครับเพราะว่าจะทำให้มีผลเสียต่อการเรียนแต่คุณพ่อเปิดเจอคลิปออดิชั่นครับใน
ที่จริงนั้นเธอไม่ได้
YouTube ครับผม เอ เอฟ เก้า เมื่อปีที่แล้วครับคุณพ่อก็เลยก็เลยว่าอ่ะถ้ารักแล้วก็ชอบในการร้องเพลงคุณพ่อก็ ปล่อยครับปีนี้คุณพ่อก็เลยบอกว่าอนุญาตครับเต็มที่ครับแล้วแต่ลูกจะทำมันเป็นความฝันของลูกก็ทำไปเลยครับผม
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร
ปีนี้ก็มีคาดหวังมากกว่าปีที่แล้วนิดนึงครับแต่จากเมื่อกี้แล้วก็ไม่รู้ว่าท่านคณะกรรมการจะว่ายังไงบ้างถ้าไม่ได้ก็จะกลับไปปรับปรุงเรื่อยๆครับแล้วก็อาจจะปีเว้นปีแล้วครับอ่าครับผม
หากมีฝันก็ย่อมมีความหวัง และเราก็ไม่เคยหยุดที่จะช่วยสร้างฝันของพวกเขาให้เป็นจริง แต่ฝันของใครจะสำเร็จได้นั้น เราคงต้องร่วมลุ้นกันต่อไป กับการประกาศผลผู้ผ่านเข้าสู่รอบเวิร์กช็อปในวันที่ สาม มิถุนายน ทาง True Vision ช่อง True Insight ผู้ที่สนใจ Audition True Academy Fantasia Season สิบ สมัครได้ที่จังหวัดนครปฐม ณ โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ศาลายา วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ ดูรายละเอียดวันเวลาจังหวัดที่ทำการออดิชั่นได้ที่ ทรู เอ เอฟ ดอท ทรูไลฟ์ ดอท คอม และติดตามทุกความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook True AF Thailand